อ่ะมาประมาณ
ไม่ได้ไหม
พี่สมรักก็จบหลังหนึ่งเก้าโอเคเลิศ
พี่พี่แจนฟังหน่อยได้ไหม
ทำไมคะ พร้อมเนาะอ่ะพี่สมรักวันนี้มาร่วม แจกของที่นี่เป็นไงบ้างเมื่อกี้ได้ไปแจกมาแล้ว
ครับผมก็มาร่วมกับอาจารย์ไพโรจน์รุ่งวิชานะครับในการทำบุญนะครับแจกของก็ก็ทำทำกับอาจารย์หลายครั้งแล้วนะครับทำประจำอยู่นะครับซึ่งพอ
เออ
พอเราได้มาแจกของแล้วมันทำให้มีเราก็มีความสุขนะครับมันก็มันก็มีความสุขนะครับแล้วก็เห็นรอยยิ้มของพ่อแม่พี่น้อง
อืม
เราเรายิ่งมีความสุขนะครับผมว่าการทำบุญนี้ มันก็ได้ทั้งความสุขทั้งผู้รับและผู้ให้ครับผม
หลังจากนี้ก็เดี๋ยวทำกันเรื่อยๆเนาะ
พี่ทำประจำอยู่แล้วปกติเรื่องบุญเรื่องอะไรนี่ผมก็ ใครเอ่ยมาก็ถ้าว่างถ้าไม่ติดอะไรก็ก็ทำประจำอยู่แล้วครับผม
อ่ะพี่สมรักล่าสุดเห็นไปไปออกรายการอะไรอย่างนี้แล้วเหมือนเขาเขาเล่าย้อนไปถึงสมัยก่อนที่แบบเราเคยล้มละลายอะไรแบบเนี้ย
ครับผมครับผม
อืมเป็นไงบ้างวันนี้พอเห็นลูกแบบสำเร็จได้ขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็มีความสุขมากนะครับก็ก็ถือว่าเป็นเป็นผลบุญที่ทำไว้ <laughs> เป็นผลบุญที่ทำไว้นะครับเพราะว่าตอนสมัยเรา ได้เหรียญทองมาเราก็ช่วยคนเยอะเหมือนกันนะครับช่วย
อืม
เงินรางวัลต่างๆนี่ก็แบ่งทีมแบ่งสตาฟโค้ชแบ่งก็ช่วยคนเยอะครับ
อืม
ก็ ก็พอ พอเราตกมานะครับ ผู้ใหญ่สมาคมนะครับหรือว่า ทางทางสายต่างๆเขาก็ดูแลเรานะครับเพราะว่า ใครก็รู้ว่าเราเราไม่ใช่คนเกเรนะครับไม่ใช่คนเกเรนะครับแล้วก็ผมว่าผลบุญตรงนี้มันก็ตกตกถึงลูกผม
อืม
ผมก็พูดตลอดนะเวลาผมไปออกรายการต่างๆผมไม่ว่าผมเป็นยังไงครับความดีที่ที่ผมทำมาเนี่ยขอ ขอให้ตกใส่ลูกนะครับ
อืมอืมก็จะอวยพรให้ลูก
มันก็ผมก็พูดมาตลอดครับมันก็พูดมาตลอดนะครับมันก็ทุกวันนี้มันมันก็เป็นจริงนะครับพอเป็นจริงปุ๊บทุกวันนี้เรา
อืม
เราก็มองดูผลงานลูกแล้วมันก็มีความสุข
อืมอืมอย่างไรหลายคนเขาก็แบบว่าชื่นชมทั้งเบสทั้งโบ๊ทเลยว่าแบบเออแบบเลี้ยงพ่อแม่ได้แล้วอายุเท่านี้เองอะไรแบบเนี้ย
นะครับ ครับผม คือเราไม่ได้ห่วงเขาแล้วนะครับ
อืม
เราไม่ได้ห่วงเขาไม่ได้เป็น เอ่อ เป็นอะไรอ่ะเขาหาตังค์ได้แล้วหาตังค์ได้เราไม่ได้ไม่ห่วงเพราะว่าสมัยก่อนนี้ เราก็หาตังค์คนเดียวเลี้ยงครอบครัวเนาะเลี้ยงครอบครัวเราครอบครัวแม่ครอบครัวญาติพี่น้องโอ้โหนะครับเราก็ช่วยกันมาตลอดแต่พอตอนนี้ พอตอนนี้ก็ ก็ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะครับ
เออความลงความรักห่วงไหมคะ
อะไรนะ
ตอนนี้ลูกมีความรักห่วงไหมคะ
เออมีความรักห่วงไหม
เออเออ
ผมผมว่าเท่าเท่าที่ดูทุกวันนี้ไม่ห่วงเพราะว่าลูกยิ้มได้ทุกวัน
เออ เออ
ก็คือเราไฟเขียวแล้วว่างั้นเถอะ
คือลูกเขาก็ยิ้มแย้มทุกวัน
เออ
แม่เขาก็ยิ้มทุกวันยายก็คนในบ้านก็หัวเราะยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขกันทุกวันนะครับ
เออ
ถ้าถ้าวันหนึ่ง ไม่มีใครยิ้มหน้าบึ้งอะไรผิดสังเกตแล้ว
เออ
นะครับ โดยเบสก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขเราผู้เป็นพ่อเราก็เห็นลูกๆเห็นคนในครอบครัวมีความสุข
เออ
เราเราก็ดีใจนะครับเราก็ดีใจถ้าเกิดวันไหนเนี่ย
เออ
มีปัญหาหน้าบึ้งทั้งบ้านวันนั้นแหละนะครับวันนั้นเฮ้ยเป็นอะไรวะอะไรเงี้ย
เออเอออย่างอย่างอย่างช่วงนี้เวลาเขาจูจีกันเราไม่ต้องแบบว่าดุเขาแล้วใช่ไหมเราไม่ต้องเขม่งใส่เขาเลยใช่ไหม
ปล่อยเขาว่ามันเป็นธรรมชาติของหนุ่มสาวนะครับแต่ว่าทุกอย่างมันก็อยู่ในสายตาเราอยู่แล้วนะครับ
เออ เออเออจริงๆเขาผ่านผ่านด่านเรายังไงบ้างไหมคะตรง
เหมือนพี่บอส
ไม่ได้ผ่านหรอกผม ผมไม่ได้เป็นคน อะไรใจร้ายขนาดนั้น
ๆเออ
ผมก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกับทุกคนนะครับไปมาผมก็ยิ้มแย้มหมดนะครับแต่ว่าคน
เออ อืมเขาแสดงความแบบเชื่อมั่นให้เรา
แสดงความไหนอะ
เขาเขาเขาแสดงความแบบเชื่อมั่นให้เราได้ไงว่าเขาจะดูลูกดูแลลูกสาวเราอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันมันก็ ตรงๆ
อืม
ผมชื่อมันนั่นแหละ
อืม
ผมก็รู้ๆกับกับแฟนคลับหน่อยคลิปที่มาเที่ยวอะไรผมก็ไม่รู้ผมมาดูพอมาดูในคลิปที่ไปเที่ยวกันน่ะ
เออ
เราก็เอออันนี้มันเอออันนี้มันจีบเราเนี่ยจีบพวกเราเนี่ยอะไรเราก็ดูออก
เออ
รู้พร้อมแฟนคลับ
รู้ความทุกคนเออ
รู้พร้อมทุกคนนะครับผม
เหมือนเขาเป็นลูกชายอีกคนไหมเหมือนเขาเป็นลูกชายอีกคนไหมคะตรงๆอ่ะ
ไปนะ อ่ะ ทำไมครับ
มองเขาเหมือนเป็นลูกชายอีกคนไหม
ลูกชายอีกคนไหมใคร ใช่ใช่ก็เหมือนเหมือนเหมือนเป็นลูกทุกวันนี้ก็เหมือนกับเป็นลูกชายคนนึงเป็นคนในบ้านแล้วเพราะมันมาทุกวันอ่ะ
อ่า
มันเดินผ่านทุกวันเดินผ่านหน้าผมทุกวันแหละนะครับ
อืม
ผมกล้าอำผมกล้านู่นกล้านี่ก็ก็ไม่มีอะไรมากมายคือจริงๆแล้วครอบครัวเราก็ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะอบอุ่นผมว่าความอบอุ่นของครอบครัวนี่แหละจะเป็นเกราะ กันภัย
อืม
ให้กับลูกๆที่ดีที่สุดนะครับคือใครเข้ามาสัมผัสใครเข้ามาพบครอบครัวเราก็จะรักรักพวกเรา
อืมอืม
เหมือนเขาเคยมากราบมาไหว้เราฝากเนื้อฝากตัวอะไรอย่างเงี้ยไหมตรงๆค่ะ เหมือนขอ
แล้วก็มาสวัสดีครับผมวันนี้ คือปกติเพื่อนเบสมาบ้านผมนะ สวัสดีครับพ่อแล้วก็มันก็ไปยืนอยู่นู่น
อืม
นะครับไอ้นี่มาปุ๊บสวัสดีครับมันก็มานั่งอยู่หน้าผมเนี่ย
เอ
เออ
เข้าทางผู้ใหญ่ว่างั้นเถอะ
อ เอาใจเก่งอะเออ
มันไม่ใช่คือเออไอ้นี่มันกล้ากว่าใครเว้ยอะไรเงี้ยปกติคนอื่นมาสวัสดีครับนู่นนั่งนู่น
เออ
ไม่กล้าไม่กล้าสบตาอันนี้มันสวัสดีเราครับมันออกมาข้างนอกมันก็มานั่งอยู่หน้าผมเนี่ย
อ่า
อืมประมาณนั้น
คนนี้แหละเนาะ ได้แล้วเนาะ
มันเข้ามันเข้าทางยายด้วย
เออ
ตรงมันเข้าทางยายเข้าทางแม่อ้อยต่างหากนะครับ
เห็นไหม เออ เออ
แม่อ้อยยาย
แสดงว่านะตอนนี้ก็คือถูกใจกันทางบ้านเลย
ครับผมครับผมก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ถ้า ถ้าจะเป็นลูกเขยในอนาคตได้ไหมคะ
เรื่องของอนาคตไม่ว่ากันนะครับเรา
เออ
เบสเขาก็โตแล้วเขาเป็นผู้ใหญ่ก็ให้เขาตัดสินใจนะครับ
เออ
แต่ว่าทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะครับ
อืม
มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสดีเห็นลูกเราเห็นเห็นลูกเรามีความสุขแล้วก็มีความสุขตามคนเป็นพ่อเนาะนะครับผม
มาใน YouTube ช่องของน้องเบสเหมือนคุณแม่ภรรยาบอกว่า เนี่ยอยากได้เป็นลูกเขยตรงๆอ่ะเออ
เออ
เออ
พ่อนี่ปรึกษาเราหรือยังพี่วัด
ไม่มีสิทธิ์พูดเลย มีมีทั้งยายมีทั้งแม่อ้อย
เห็นไหมเขาอนุญาตแล้วไงเขาต้องอนุญาตแล้ว
สองต่อหนึ่งเสียงเราขัดไม่ได้นะครับ
เออ
แต่ถ้าแต่ถ้าพลาดมาเมื่อไหร่เราก็เป็นไงบอกแล้วอ่าประมาณนั้น
เออ
นะครับก็สองต่อหนึ่งเสียงทั้งยาย
เออ
ทั้งแม่อ้อย
เออ
ตอนนี้เขาว่าไงเราว่างั้นเนาะ
เป็นปีเป็นคุยเลย
เออ
เออ
อย่างอย่างตอนนี้เองเราเราคิดว่ามันเร็วไหมพี่รักถ้าสมมุติว่าจะจะแบบจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ คือคือผมว่า ผมว่าเร็วไหมนะครับผมว่ามันเป็นโชคชะตาของคนมากกว่า
อืม
โชคชะตาอย่างอย่างอย่างผมกับแม่อ้อยเนี่ยตั้งแต่อายุยี่สิบ
อืมอืม
อายุยี่สิบสิบเก้าก็อยู่ด้วยกันแล้วนะครับ
อืม
ก็อยู่มาสามสิบกว่าปีแล้วนะครับ
เออ
ผมว่าเป็น ผมเชื่อว่าเบสเขาเป็นคนดีอ่ะ คนดี ต้องได้รับแต่สิ่งดีๆ
อืม
คนดีต้องเจอแต่สิ่งดีผมพูดประจำ
เออ
นะครับ พูดประจำคือเวลาคบกันแล้วเนี่ย มันคนชอบ คนชื่นชอบคนมีความสุข แล้วก็ หน้าที่การงานหนุนกันทั้งคู่มันก็เป็นสิ่งที่ดี
อ่า
ถ้าคบกันแล้วคนด่าเนี่ยเราก็
เออ
ไม่เอาเหมือนกันนะแต่
จากที่
ก็
จากที่เราดูดูเนี่ยยังห่วงอะไรอยู่ไหมคะ
ดูไม่น่าห่วงอะไรครับไม่น่าห่วงก็เป็นปล่อยปล่อยปล่อยเขาไปไปตามธรรมชาติไปตามวัยรุ่น ผมทุกทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ในสายตาเราเหมือนกันนะครับอยู่ในสายตาเรา
อ่ะล่าสุดเคลียร์กับข้างบ้านยังคะพี่รักที่เขาบอกว่าเสียงดังเขาจะมาแจ้งความเราอ่ะ
ให้ผมพูดไหม
พูดได้แบบเบาๆ
เบาเหรอ
พูดได้แบบเบาๆแบบ
เอา
เบา
ไม่ต้อง
เท่าที่พูดได้
เออเอาเท่าที่พูดได้
คือผม พูดตรงๆนะผมก็พบปะผู้คนเยอะนะครับส่วนมากคนก็จะรักผมหมดแหละ
อืม อืม
นะครับ บ้านนี้เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเนี่ยแค่นี้
อ่า
เพิ่งเคยเห็นนะครับ
แต่แต่แต่ก็ยืนยันว่าบ้านเราไม่ได้แบบโอ้โหโวกเวกโวยวายถึงขนาด
ถ้ามันมีปาร์ตี้ทุกวันไปอย่าง
เออ
อันนี้วันนั้นผมขับ ออกมาปุ๊บรถจอดหน้าบ้าน เดินทำไมลูกเนี่ยเดินอย่างเบาๆเนี่ย
เออ
คือ
กลายเป็นกลัวไปแล้วเนาะ
คือ คืออยู่บ้านตัวเองอ่ะจะหัวเราะต้อง อย่างเงี้ยมันไม่ใช่
เออเออ
มันผิดธรรมชาติเพื่อนมาเพื่อนมาหาผมเนี่ยก็นั่งโต๊ะหน้าบ้านแล้วคุยกันกลางวันนะ
อ่า
บ่ายสองแจ้งอีกแล้วแจ้งอีกแล้วก็ไม่เป็นไรปล่อยเขาปล่อยเขา
แต่ไม่ได้เคลียร์กันไม่ได้คุยอะไรกันข้างบ้าน
ผมก็เรียกมาเคลียร์นะผมก็เรียกเคลียร์นะเขาบอกผมอยู่ไม่ได้
มีมีได้คุยกันไหมอืม
ผมทำงานผมต้องกลางวันผมต้องหลับอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ผมอยู่ ผมผมก็เลยบอกว่ามึงทำตัวอย่างเงี้ยมึงอยู่ที่ไหนมึงก็ลำบากผมก็อย่างนี้เราไม่อยาก
จริงๆต้องให้นิติหมู่บ้านเป็นคนจัดการไหมครับหรือว่ายังไง
นิติหมู่บ้าน ก็ นิติหมู่บ้านเขาก็เขาก็มาดูมาดูแล้วเราไม่ได้ผิดอะไร
อืม
เราไม่ได้ผิดอะไรคือพูดง่ายๆมันรู้จักกับเจ้าของหมู่บ้าน
อืมอืม
เออไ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 อพนักงานโดนไล่ออกเออเราก็งงเหมือนกันเฮ้ย เฮ้ยอย่าไปเอาขึ้นเลย
แต่แต่แต่ไม่กลัวเรื่องมันบานจนถึงแบบแจ้งคงแจ้งความกันเนาะ
เราไม่ได้เราไม่ได้ผิดอะไร เราไม่ได้ผิดเออถ้าเราจัดเพลงกินเหล้าเฮฮาเฮฮากันเนี่ยใช่ไหมครับถ้าเราอยู่จัดคือแบบปาร์ตี้กันทุกวันน่ะ
อ่า อ่า
อันนี้วันหนึ่งผมวันวันผมก็นั่งคุยกับต้นไม้อย่างเงี้ย
เราคุยเสียงดังหรือเปล่า
โอ้ยต้นไม้
เรา
พูดเสียง
สิคะ
คุยกับต้นไม้เสียงดังหรือเปล่า
ดังไม่ได้ ผมก็เบาๆฝนตกมา
เอออ่ะ
มันมันทำให้การใช้ชีวิตในบ้านมันต้องระมัดระวังหรือระแวงไหม
มันอึดอัดมันอึดอัดมีมีเพื่อนบ้านอย่างนี้อึดอัดต้องยอมรับนะครับก็เราก็ไม่ได้ เราเป็นคนของประชาชนอยู่แล้วพูดถึงเราไม่อยากไปทะเลาะกับใครอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนดังอย่างช่วงโอลิมปิกช่วงโอลิมปิกนี่นะ นักข่าวทุกทุกทุกสำนักกีฬาก็มาสัมภาษณ์ผมที่บ้านเพราะฉะนั้นรถมันก็เข้ามาพอรถเข้ามาเยอะนี่ก็เอาอีกแล้ว
อืม
เอาอีกแล้ว เออปล่อยเขาเลยอย่าไปออกอย่าไปไป
อ่าโอเค ขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตพี่ดังอินเสิร์ต